อย่างแรกเลยนะครับครูแม็กก็ขอสวัสดีเด็กนักเรียนที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมวันนี้ก็พบกับผม KruTeerawut รุ่งสุวรรณในช่องห้องเรียนครูแม็กอีกแล้วนะครับในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามคาบเรียนนี้นะครับเราก็จะมาทบทวนเนื้อหากันนะครับและทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันในบทที่หนึ่งพระพุทธศาสนาน่ารู้ในอาทิตย์นี้เราก็จะมาสรุปเนื้อหาและทบทวนเนื้อหาการเรียนรู้ที่ครูแม็กได้ให้ความรู้กับนักเรียนไปนะครับในตอนที่เก้าเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจในบทเรียนนี้นะครับนักเรียนเราก็เคยเรียนกันแล้วนะครับแต่ในวันนี้ครูแม็กจะมาทบทวนเนื้อหาและสรุปให้นักเรียนฟังอีกรอบหนึ่งนะครับนักเรียนคนไหนนะครับที่ยังได้ดูวิดีโอการสอนและทำงานเมื่อตอนที่แล้วนักเรียนสามารถย้อนดูวิดีโอการสอนของครูแม็กได้นะครับแค่นักเรียนกดตัว ไอ ด้านมุมขวาบนแค่นี้นักเรียนก็สามารถดูวิดีโอย้อนหลังและทำงานค้างที่นักเรียนยังได้ส่งครูแม็กได้เลยนะครับและที่สำคัญนะครับนักเรียนก็อย่าลืมเตรียมแบบฝึกหัดแบบวัดและบันทึกผลการเรียนรู้วิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมชั้นประถมศึกษาปีที่สามนักเรียนสามารถเปิดหนังสือเรียนควบคู่กับการสอนและนักเรียนสามารถทำแบบฝึกหัดขณะที่ครูแม็กสอนได้เลยนะครับนักเรียนพร้อมกันหรือยังครับงั้นเดี๋ยวเรามาเข้าสู่เนื้อหาการเรียนไปพร้อมๆกันเลยนะครับเอนักเรียนก็คงเคยเห็นนะครับว่าภาพนี้ที่ครูแม็กยกตัวอย่างมาก็คือมัสยิดนั่นเองครับมีความเกี่ยวข้องกับศาสนาอิสลามความสำคัญก็คือเป็นศาสนสถานที่ใช้ประกอบพิธีกรรมของศาสนาอิสลามนั่นเองครับแต่ละมัสยิดนั้นแต่ละแห่งก็จะเป็นศูนย์กลางของชุมชนนั้นๆและมีบทบาทสำคัญต่อการพัฒนาสังคมและยังเป็นแหล่งอบรมทางจิตใจเป็นแหล่งการศึกษาหาความรู้ของเยาวชนเอ และนักเรียนรู้ไหมครับว่าคำว่ามัสยิดแปลว่าอะไรคำว่ามัสยิดนะครับนักเรียนเป็นคำภาษาอาหรับแปลว่าสถานที่กราบชาวมุสลิมในแต่ละชุมชนจะสร้างมัสยิดขึ้นเพื่อเป็นสถานที่ปฏิบัติพิธีกรรมทางศาสนานั่นเองครับนักเรียน เอและภาพต่อไปล่ะครับที่ครูแม็กยกตัวอย่างมาภาพนี้ก็คือพระสงฆ์นั่นเองครับนักเรียนก็คงจะคุ้นเคยนะครับเพราะเรามักเห็นพระสงฆ์ในชีวิตประจำวันภาพนี้ก็เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนานั่นเองครับความสำคัญก็คือเป็นนักบวชในพระพุทธศาสนามีหน้าที่ศึกษาปฏิบัติและนำหลักธรรมคำสอนมาสั่งสอนประชาชนนั่นเองครับโดยส่วนมากนะครับพระสงฆ์จะมีบทบาทสำคัญในทางพระพุทธศาสนาและในทางโลกพระสงฆ์มีส่วนเกี่ยวข้องกับการศึกษาและการควบคุมสังคมพระภิกษุส่วนใหญ่ซึ่งได้บวชและจำพรรษามาเป็นเวลานานจะได้รับความเคารพนับถือจากประชาชนในท้องถิ่นนั้นๆนะครับและยังคงมีอิทธิพลเหนือชาวบ้านอยู่มากหน้าที่ทางสงฆ์มีหน้าที่ในการศึกษาปฏิบัติคือศึกษาเพื่อให้หลักธรรมคำสอนแก่ประชาชนพระสงฆ์นะครับก็ยังมีบทบาทสำคัญในการสืบสานวัฒนธรรมไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งการอนุรักษ์ภาษาขนบธรรมเนียมและประเพณีและวัฒนธรรมวิถีชีวิตความเป็นอยู่และความเชื่อเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาเอ๊นักเรียนคนไหนรู้จักภาพนี้ไหมครับก็คือไม้กางเขนนั่นเองครับไม้กางเขนนะครับก็เกี่ยวข้องกับศาสนานะครับที่ทั่วโลกรู้จักกันอีกหนึ่งศาสนาก็คือศาสนาคริสต์นั่นเองครับความสำคัญนะครับของไม้กางเขนเป็นศาสนาวัตถุนะครับอันเป็นสัญลักษณ์ของศาสนาคริสต์ที่ใช้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจและระลึกถึงคำสอนของพระเยซูนั่นเองครับไม้กางเขนเป็นสัญลักษณ์หนึ่งที่คริสเตียนทั่วโลกให้ความสำคัญเป็นอย่างมากและเป็นเหมือนสัญลักษณ์สำคัญทางศาสนาคริสต์อีกด้วยนะครับกางเขนเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นความทรงจำเป็นตัวแทนความทรงจำอันยิ่งใหญ่ของมนุษยชาติถึงการตายของพระเยซูนั่นเองครับที่ตายไถ่โทษความผิดบาปให้แก่มนุษย์ทุกคนบนโลกในปัจจุบันนะครับนักเรียนก็คงได้เห็นรูปร่างของไม้กางเขนในหลายรูปแบบในหลากหลายรูปทรงตามแต่ละวัฒนธรรมนะครับไม้กางเขนนะครับก็จะเริ่มใช้กันประมาณช่วงศตวรรษที่สองหรือศตวรรษที่สามนั่นเองครับเพื่อระลึกถึงการที่พระเยซูต้องสละตัวเองเพื่อไถ่มนุษย์ออกจากความบาปเอ แล้วคนในครอบครัวนักเรียนนะครับ มีใครที่นับถือศาสนาคริสต์บ้าง ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้ใต้วิดีโอนี้นะครับ และเราก็มาแชร์กันว่านักเรียนเคยพบเจอพบเห็นรูปไม้กางเขนในรูปแบบใดบ้าง เดี๋ยวเรามาดูภาพต่อไปกันเลยครับนักเรียน นักเรียนก็คงคุ้นเคยกับภาพนี้แล้วนะครับ ภาพนี้ก็คือเทวรูปนั่นเองครับ นักเรียนก็คงจะเคยเห็นกันทุกคนแล้วนะครับ ในแต่ละครอบครัวนะครับ ก็จะมีเทวรูปที่ตนนับถือที่แตกต่างกันออกไปนะครับ หลากหลายรูปแบบ แต่ภาพนี้ครับคือเทวรูปพระพรหมนั่นเองครับ เกี่ยวข้องกับศาสนาฮินดู ความสำคัญนะครับ ก็คือเป็นรูปเคารพที่สร้างขึ้นเพื่อสักการะและประกอบพิธีกรรมของศาสนาฮินดู และเทวรูปนะครับก็ยังเป็นประติมากรรมร้อยตัวสร้างขึ้นเพื่อเป็นตัวแทนของเทพเจ้า เอแล้วถ้าสร้างขึ้นเพื่อเป็นตัวแทนของสิ่งที่เคารพนับถือที่ไม่ใช่เทพเจ้าก็เรียกว่ารูปเคารพนั่นเองครับนักเรียน เทวรูปนั้นได้มีการนำมาใช้เพื่อทำกิจกรรมหรือพิธีกรรมทางศาสนาและการสักการะบูชาเคารพมีการสักการะบูชาที่เป็นเอกลักษณ์เช่นการถวายข้าวตอกดอกไม้การไหว้หรือมีพิธีกรรมกระบวนการการแห่ต่างๆครูแม็กนะครับก็มีเกร็ดเล็กๆน้อยๆมาฝากนักเรียนกันนะครับในเรื่องความรู้จากสารานุกรมไทยเทวรูปคือรูปของเทวะหรือเทพที่สร้างขึ้นด้วยการแกะสลักปั้นหรือรอใช้เป็นเครื่องหมายที่ระลึกหรือเป็นตัวแทนของเทพเพื่อเป็นที่สักการะบูชาหรือเส้นสังเวยนั่นเองครับเอรูปภาพนี้ก็คุ้นๆนะครับเหมือนเราจะเคยเรียนกันแล้วนะครับนักเรียนในตอนที่สองนักเรียนก็คงจำได้นะครับว่ารูปภาพนี้ก็คือคัมภีร์ของศาสนาพุทธนั่นเองครับก็คือพระไตรปิฎกนักเรียนก็คงเคยเห็นคัมภีร์หรือพระไตรปิฎกแล้วนะครับมักพบเห็นได้ในห้องสมุดของโรงเรียนของเรานั่นเองครับและในวัดใกล้บ้านและในอินเทอร์เน็ตนะครับก็ยังสืบค้นเนื้อหาเกี่ยวกับพระไตรปิฎกได้อีกนะครับที่เป็นฉบับออนไลน์เอ๊แล้วนักเรียนคนไหนยังจำได้ไหมครับว่าพระไตรปิฎกมีความสำคัญอย่างไรก็คือเป็นคัมภีร์ของพระพุทธศาสนาที่รวบรวมหลักธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นพระศาสดาของพระพุทธศาสนานั่นเองครับเอแล้วพระไตรปิฎกล่ะครับมีประโยชน์และสามารถนำมาใช้ได้อย่างไรบ้างก็เพื่อนำมาศึกษาหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาและนำมาใช้ปฏิบัติในการดำเนินชีวิตประจำวันเพื่อสร้างประโยชน์ให้ตนเองและส่วนรวมนั่นเองครับแต่ละศาสนานะครับก็จะมีคัมภีร์ที่แตกต่างกันออกไปศาสนาอื่นๆมีคัมภีร์ของแต่ละศาสนาอะไรบ้างนักเรียนจำได้ไหมเอ่ยศาสนาอื่นๆนะครับมีคัมภีร์ที่รวบรวมคำสอนของศาสนานั้นๆเช่นศาสนาอิสลามก็มีคัมภีร์อัลกุรอานนั่นเองครับส่วนศาสนาคริสต์นะครับก็มีคัมภีร์ไบเบิลนั่นเองครับนักเรียน
ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงสาระน่ารู้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวันนี้ครูแม็ก มีอะไรมาฝากนักเรียนกันในช่วงนี้ เราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ
อุโบ
ชื่อคัมภีร์ของแต่ละศาสนานั้นมีชื่อว่าอะไรกันบ้าง สามารถสรุปเป็นข้อๆตามแต่ละศาสนาได้ดังนี้ หนึ่ง ศาสนาเชน คัมภีร์ของศาสนาคืออาคม สอง ศาสนาพุทธ คัมภีร์ของศาสนาคือพระไตรปิฎก สาม ศาสนาฮินดู คัมภีร์ของศาสนาคือพระเวท สี่ ศาสนายูดาห์ คัมภีร์ของศาสนาคือทานัก ห้า ศาสนาคริสต์ คัมภีร์ของศาสนาคือไบเบิล หก ศาสนาอิสลาม คัมภีร์ของศาสนาคืออัลกุรอาน เจ็ด ศาสนาซิกข์ คัมภีร์ของศาสนาคือคุรุคันซาฮิบ และ แปด ศาสนาบาไฮ คัมภีร์ของศาสนาคือคีตาบีอักดัส ซึ่งคัมภีร์ต่างๆของแต่ละศาสนานั้นล้วนเป็นตำราที่น่ายกย่องเป็นอย่างมาก และมีความสำคัญทางศาสนาเป็นอย่างยิ่งด้วยนั่นเอง
พระคัมภีร์คือหนังสือที่ทรงอิทธิพลมากที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ
พระคัมภีร์ตอบคำถามใหญ่ๆ เช่น เราเกิดมาเพื่ออะไร
พระคัมภีร์ให้แรงบันดาลใจหลายคนในการทำสิ่งมหัศจรรย์
แต่ก็ทำให้หลายคนสับสน
และคุณอาจจะมีพระคัมภีร์สักเล่มหนึ่งเป็นของตัวเอง
แล้วพระคัมภีร์คือหนังสืออะไรกันแน่
พระคัมภีร์ก็เป็นเหมือนห้องสมุดเล็กๆของหนังสือหลายเล่ม ซึ่งทั้งหมดออกมาจากประวัติศาสตร์ของผู้คนอิสราเอลโบราณ ในแง่หนึ่ง พวกเขาก็เหมือนกับอารยธรรมโบราณอื่นๆ แต่ท่ามกลางพวกเขามีกลุ่มบุคคลหนึ่งที่เรียกกันว่าผู้เผยพระวจนะ และพวกเขาเชื่อว่าเรื่องราวของชนชาติอิสราเอลไม่ใช่แค่เรื่องธรรมดา พวกเขามองว่าอิสราเอลเป็นศูนย์กลางของสิ่งที่พระเจ้ากำลังทรงกระทำเพื่อมนุษยชาติ และผู้เผยพระวจนะนี้เก่งด้านการประพันธ์
จริงเหรอ
ใช่ พวกเขาช่ำชองที่จะใช้ภาษาฮีบรูในการเขียนเรื่องราวมหากาพย์เป็นบทกวีที่ซับซ้อน พวกเขาเป็นปรมาจารย์ในการใช้คำอุปมาอุปไมยและการเล่าเรื่อง และพวกเขาใช้สิ่งเหล่านี้ค้นหาคำตอบของคำถามที่ซับซ้อนที่สุดในชีวิต เกี่ยวกับความตาย ชีวิต และการทนทุกข์ของมนุษย์
แสดงว่ามีผู้บันทึกหลายคนบันทึกหนังสือเล่มนี้เหรอ
ใช่ และถ้อยคำเหล่านี้บันทึกกันในช่วงเวลากว่าพันปี เริ่มต้นจากจุดกำเนิดของอิสราเอลที่อียิปต์ และดำเนินต่อไปถึงอาณาจักรกับพระวิหารหลังแรกของพวกเขา แต่ในที่สุดพวกเขาถูกยึดโดยบาบิโลน ผู้ที่นำพวกเขาไปสู่การเป็นเชลย หลังจากนั้นเหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์เกิดขึ้น คือคนอิสราเอลได้กลับคืนถิ่นในดินแดนของพวกเขา พวกเขาสร้างพระวิหารหลังที่สอง ฟื้นฟูตัวตนของพวกเขา และนี่คือจุดเริ่มต้นของพระคัมภีร์ของชาวยิว ในรูปแบบที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้
โอเค พระคัมภีร์ของชาวยิวในนั้นมีอะไรเหรอ
ในภาษาฮิบรูถูกเรียกด้วยตัวย่อทานัก ตัวทอมาจากโทราบางครั้งเรียกพระบัญญัติเป็นเรื่องราวหลักของอิสราเอลห้าเล่มแรก ตัวนอมาจากเนวีอิม เป็นศัพท์ฮิบรูหมายถึงผู้เผยพระวจนะ และในส่วนนี้ประกอบไปด้วยหนังสือประวัติศาสตร์ที่เล่าเรื่องราวของอิสราเอลผ่านมุมมองผู้เผยพระวจนะและก็มีบทประพันธ์ของผู้เผยพระวจนะเองด้วย ตัวคอมาจากเคทูบิมคำศัพท์ฮิบรูหมายถึงงานเขียนนี่เป็นการรวบรวมที่หลากหลายของหนังสือบทประพันธ์ปัญญานิพนธ์และเรื่องเล่า และชาวยิวเชื่อว่าผ่านทางหนังสือทั้งหมดเหล่านี้พระเจ้าตรัสกับประชากรของพระองค์
เอาล่ะ แต่ก็มีงานเขียนอื่นๆของชาวยิวถูกเขียนขึ้นในช่วงเวลาพระวิหารหลังที่สองด้วยเช่นกัน
ใช่มีงานเขียนหลากหลายกลุ่มมาก และหนังสือพวกนี้ก็มีคุณค่าในชุมชนชาวยิวมากเช่นกัน และก็มีการโต้แย้งตั้งแต่อดีตว่าหนังสือพวกนี้ควรจะรวมเข้าในพระคัมภีร์ด้วยหรือไม่
ดังนั้นทนะก็คือหนังสือหลากหลายและใช้ช่วงเวลาบันทึกที่ยาวนาน ทำไมต้องรวบรวมเป็นเล่มเดียวแบบนี้ล่ะ
ก็เมื่อรวมกันแล้วหนังสือเหล่านี้เล่าเรื่องราวมหากาพย์เกี่ยวกับการที่พระเจ้าทรงทำพระราชกิจผ่านผู้คนเพื่อนำความสงบสันติสุขและความงดงามออกมาจากความสับสนวุ่นวายของโลกและหนังสือนี้ให้ความหวังเรื่องผู้นำคนใหม่ที่จะเสด็จมาเพื่อรื้อฟื้นสรรพสิ่งขึ้นใหม่และหนังสือพระคัมภีร์เดิมก็จบลงโดยที่ผู้นำคนนี้ยังไม่ได้เสด็จมา
ดังนั้นทนะก็เป็นงานประพันธ์ชั้นเยี่ยมแต่ขาดตอนจบอย่างนั้นน่ะเหรอ
ใช่เลยถูกต้องนะครับ เอาละหลายศตวรรษต่อมาผู้เผยพระวจนะชาวยิวก็ปรากฏตัวขึ้นนามว่าพระเยซูชาวนาซาเรตพระองค์อ้างว่าพระองค์กำลังดำเนินเรื่องราวในพระคัมภีร์เดิมต่อไป
ใช่และพระเยซูก็ทำพระราชกิจมากมายและก็ถูกประหารชีวิตแต่สาวกของพระองค์ก็อ้างว่าพระองค์เป็นขึ้นมาจากความตาย
ใช่เพราะเขากล่าวว่าพระเยซูเป็นผู้นำที่รอคอยมานานผู้ที่จะฟื้นฟูโลกใบนี้ และดังนั้นสาวกยุคแรกสุดที่เรียกว่าอัครทูตได้บันทึกงานเขียนใหม่เกี่ยวกับเรื่องราวของพระเยซู พวกเขาเรียกว่าข่าวประเสริฐหรือพระกิตติคุณพวกเขายังบันทึกหนังสือที่เรียกว่ากิจการที่เกี่ยวกับการประกาศเรื่องราวของพระเยซูนอกอิสราเอลและต่อมาพวกเขาส่งจดหมายไปยังชุมชนต่างๆที่เชื่อและติดตามพระเยซูทั่วทั้งโลกโบราณ
พวกเขามองว่างานเขียนเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของพระคัมภีร์เหรอ
ใช่อัครทูตบันทึกสิ่งเหล่านี้เพื่อเติมเต็มเรื่องราวที่อยู่ในฐานักและพวกเขายังคงเป็นเลิศด้านการประพันธ์ตามแบบธรรมเนียมยิว พวกเขาเชื่อด้วยว่าพระเจ้ากำลังตรัสกับประชากรของพระองค์ ผ่านทางงานเขียนเหล่านี้เทียบเคียงกับพระคัมภีร์ของอิสราเอล
นั่นคือพันธสัญญาเดิมและพันธสัญญาใหม่ แล้วคริสตชนยุคแรกคิดยังไงกับงานเขียนช่วงพระวิหารหลังที่สองล่ะ
แต่ละกลุ่มก็มีมุมมองแตกต่างกันไปในหนังสือบางเล่ม แต่เรารู้ว่าพวกเขาอ่านหนังสือพวกนี้ ให้คุณค่าหนังสือพวกนี้ เพราะพวกเขาส่งต่อหนังสือพวกนี้มาพร้อมกับพระคัมภีร์ของชาวยิว
โอเค ตอนนี้เรามีทานักพระคัมภีร์ของชาวยิว เรามีงานเขียนในช่วงพระวิหารหลังที่สอง และเราก็มีบันทึกของอัครทูตเรื่องราวของพระเยซู นั่นเป็นงานเขียนที่มากมายเลย แล้วในพระคัมภีร์ที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้มีอะไรบ้างล่ะครับ
กลุ่มความเชื่อคริสตชนมีหลากหลายรูปแบบตลอด สองพัน ปีที่ผ่านมา และตั้งแต่เริ่มแรก คริสตชนทุกคนยอมรับว่าทานักและพันธสัญญาใหม่เป็นพระคัมภีร์ และมีหลายศตวรรษที่งานเขียนช่วงพระวิหารหลังที่สองถูกนับว่าเป็นส่วนของธรรมเนียมพระคัมภีร์ ในที่สุดศาสนาจักรคาทอลิกประกาศอย่างเป็นทางการ และเรียกหนังสือบางส่วนจากกลุ่มนี้ว่าสารบบที่สอง บางคริสตจักรออร์โธดอกซ์ใช้หนังสือในช่วงพระวิหารหลังที่สองมากกว่า และหลังจากนั้นในช่วงศตวรรษที่ สิบห้า ในช่วงการปฏิรูปศาสนา คริสเตียนโปรเตสแตนต์ต้องการกลับไปใช้งานเขียนดั้งเดิมของผู้เผยพระวจนะและอัครทูต เพราะเขายอมรับเพียงพันธสัญญาเดิมและพันธสัญญาใหม่
นี้นะครับครูแม็กก็มีชิ้นงานมอบหมายให้นักเรียนทำเป็นการบ้านด้วยนะครับ ในคาบเรียนนี้ให้นักเรียนทำชิ้นงานในแบบฝึกหัดสิ่งแรกที่นักเรียนต้องเตรียมเพื่อการทำงานที่ครูแม็กมอบหมาย ก็คือหนังสือแบบฝึกหัดแบบวัดและบันทึกผลการเรียนรู้และหนังสือเรียน วิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม อุปกรณ์เครื่องเขียน นักเรียนสามารถเปิดหนังสือการเรียนควบคู่กับการทำแบบฝึกหัดได้นะครับ เมื่อนักเรียนทำงานที่ครูแม็กมอบหมายเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนเขียนชื่อชั้นเลขที่ด้วยดินสอให้เรียบร้อยด้วยนะครับ ใต้มุมขวาด้านล่างที่มีที่ว่างให้เขียนชื่อนะครับ เมื่อนักเรียนเตรียมหนังสือแบบฝึกหัดแบบวัดและบันทึกผลการเรียนรู้ วิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม เรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนนะครับ เปิดไปหน้าที่ห้าครับ ตอนนี้เราก็ทำกันถึงแบบฝึกหัดในบทที่สอง เครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจแล้วนะครับ นักเรียน กิจกรรมนี้นะครับ ก็ให้นักเรียนดูภาพขีดเครื่องหมายถูกต้องนะครับ ลงในวงกลมที่ครูกำหนดแล้วเขียนคำตอบลงในช่องว่าง เดี๋ยวครูแม็กจะยกตัวอย่างนะครับ ให้นักเรียนดูหนึ่งข้อ ก็คือภาพแรกนั่นเองครับ ภาพนี้ก็คือมัสยิดเกี่ยวข้องกับศาสนาอะไรนะ
ถ้านักเรียนตั้งใจฟังข้อนี้ก็ไม่ยากเลยครับงั้นเดี๋ยวนักเรียนมาลองตอบดูนะครับ ครูแม็กก็มีงานชิ้นที่สองให้นักเรียนทำเป็นการบ้านด้วยนะครับ ให้นักเรียนนะครับเปิดไปหน้าที่หกครับกิจกรรมนะครับก็คือบอกความหมายความสำคัญของพระไตรปิฎกหรือคัมภีร์ของศาสนาที่ตนนับถือนั่นเองครับกิจกรรมที่ หนึ่งจุดสาม ให้นักเรียนนะครับติดรูปภาพคัมภีร์ของศาสนาที่ตนนับถือแล้วตอบคำถามครับหรือนักเรียนคนไหนนะครับจะวาดภาพลงไปก็ได้ครับแล้วระบายสีตกแต่งให้สวยงามกิจกรรมนี้นะครับก็จะเก็บคะแนนด้วยกันห้าคะแนนครับนักเรียนนักเรียนก็อย่าลืมเขียนคำตอบด้วยนะครับ
และนักเรียนก็อย่าลืมตรวจทานคำตอบว่านักเรียนได้ทำครบทุกข้อตามที่ครูสั่งหรือไม่ เมื่อนักเรียนทำงานตามที่ครูมอบหมายเสร็จแล้ว ให้นักเรียนถ่ายรูปชิ้นงานของนักเรียน ส่งงานครูใต้โพสต์นี้ในคอมเมนต์นะครับ แล้วเดี๋ยวเราพบเจอกันใหม่ในบทเรียนต่อไปนะครับ
นักเรียนก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อนักเรียนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับการเรียนการสอนนะครับ สวัสดีครับ
Realign yourself with the world, baby.